ยังไงครับผมรอคุณอยู่นี่ไงมาแล้ว โอ้โห เอ้าเฮ้ยมันซ้อนว่ะเอ้ยโบนัสซ้อนคุณผู้ชมเอาละได้ลุ้นกันเลยคุณผู้ชมโอ้โหได้ลุ้นกันแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โห 4,000 5,000 6,000 โอ้ 7,000
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้พบกับบังอีกเช่นเคยนะจ๊ะโอ้โหวันนี้มาในทุน 5,000 เครดิตนะทุกคนนะ 5,000 เครดิตนะเริ่มเยอะกันไปแล้วนะเริ่มเยอะเกินขึ้นมาทุกวันแล้วนะทุกคนนะ มีแต่คนบอกให้พี่ทุนหมื่นทุนหมื่นบังทุนหมื่นหน่อยบังทุนหมื่นหน่อยโอ้ใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆคุณผู้ชม อ้าวเรามา200นะเลท1นะครับผมนะเดิมพันมาที่50เดิมพันนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะยอด sub ทะลุ300 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ถือว่าสุดยอดขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมนะที่รับชมและกด Subscribe นะที่ยังเป็น FC อยู่นะ มาติดตามทุกวันทุกวันทุกวันนะเอ้ยขอบคุณมากๆครับเอาละเหลือ5อะไรเนี่ย 4,500 4,400 ฮะอะไรครับเนี่ย โอ้โหเอาดูก่อนคุณผู้ชมดูก่อนยาวๆแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้เครดิตเรามาในทุน 5,000 นะหนึ่งเบ็ดนะเนี่ยนะ เดิมพันที่1นะ ไม่ใช่เดิมพัน50แต่เลท1นะพูดผิดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ มา วันจันทร์แล้วสินะวันที่ทุกคนโหยหานะ โหยหามากเลย ตั้งใจทำงานแล้วทุกคนนะไม่ตั้งใจนะไม่มีเงินใช้นะทุกคนนะ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆหนูๆตามคำเตือนเลยนะไม่ควรรับชมคลิปนี้นะ โอเคอะไรเนี่ยคุณผู้ชมเหลือ 3,720 จะรั่วเพิ่มเดิมพันเป็น75นะครับผมนะ ก็มาดีไม่ได้ก็เพิ่มเลยมาวัดใจกันไปเลย โอ้โหเอาละ 3,400 นะยังเยอะอยู่ไม่เป็นไรอุ้ยมาว่ะเอ้ยอุ้ยเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยโอ้ 1,620 โอ้ย โอ้โหกลับเกือบโอ้เท่าทุนเลยกลับมาเท่าทุนแล้วอุ้ยเฮ้ยโบนัสป่ะเฮ้ยเอ้ยมันเลยอ่ะ ทุกคนมันเลยบังไว้โอ้ยเศร้าเลยเมื่อกี้เอ้ยคุณผู้ชม 4,700 เหลือ 4,700 เหรอได้ไงเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เหลือ 3,000 กว่านะโอ้ยดีนะขึ้นมา 1,600 โอ้เกือบล่อแร่นะคุณผู้ชม โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะหมุนไปเอาละเอาละเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะเดิมพัน75นะครับผมนะเอาละมา9เมื่อกี้ โอ้โหดูไม่ทันเมื่อกี้เอาใหม่ไหม อุ้ยเหลือ 4,080 อ่ะคุณผู้ชม มา45ก็ได้อยู่เหรอวะ ได้อยู่เหรอวะ เอา มา ยังไงโอ้ย 3,750 เฮ้ย 3,750 แล้วอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยอย่ามาอย่างนี้สิ ใจไม่ดีนะคุณผู้ชมเอ้ย 3,660 เอ้ย 3,500 แล้วโอ้มา45จะรั่ว เอ้ยอย่ามาอย่างนี้ดิโอ้เล่นใจไม่ดีเลยนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยหายหมดเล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 ยโอ้ยมา300โอเคโอเค โหดีไว้มา เอาไม่มาโอ้โหเมื่อกี้วิ่งมาเป็นแถบขวาแล้วคุณผู้ชมนะโอ้ยลงมาหน่อยเถอะโอ้โหวายสักแถบหนึ่งลงมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อยโอ้ย วิ่งผ่านตลอดเลยโอ้โหมาอยู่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  ยังไงโอ้โหยังเลทหนึ่งอยู่นะคุณผู้ชมนะเดิม1,750เท่าเดิม โอ้โหทรงๆอยู่ 3,000แล้วเนี่ยโอ้จะลงไป 2,000 แล้วจะรั่ว จะบ้าตายรายวันนะคุณผู้ชมนะโอ้อะไรครับเนี่ย 3,100 แล้วจะลง 2,000 แล้วจะรั่ว โอ้เลทหนึ่งนี่ไม่ 0.5 แล้วนี่เฮ้ยไม่ 0.5 เอ้ยอุ้ยมาไม่มา โอ้ยงองแงวะโอ้ งองแงแล้วจังหวะนี้โอ้มาคิวโอ้ยคิวอุ้ยบวกวายบวก9มันด้วยมันได้มา600โอเค ถือว่าโอเคอุ้ยมา300โอเคโอเคโอเค โอ้โหขอให้มันมาเถอะให้มันมาอีก ให้มันมาอีกให้มันมาอีกให้มันมาอีกเฮ้ยโบนัสเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโบนัสว่ะเอ้ยสุดยอด โอ้โหกล้วยทอด2ถุงเลยคุณผู้ชมนะเรามาสายขวานะ3คูณ32ครั้งโอ้อันที่มันไม่ได้เอา มาต้องลุ้นแล้วแหละต้องได้แล้วแหละเอา โอ้โห ลุ้นหน่อยโอ้โห75เลยนะ75เดิมพันเลยนะมาแล้วโอ้โหทะลุกราฟ 2,400 โอ้โหได้เลยได้เลยได้เลยมาอีกขอมาอีกขอมาอีกครั้งที่5มา ครั้งที่5ยังไงโอ้ยไม่มา ครั้งที่6ครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมนะเอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ7ครั้งที่7ยังไงยังไงโอ้ไม่มาอีกเหรอเอ้ยจะมาครั้งเดียวจริงเหรอ โอ้ยโอ้ยขอกำไรหน่อยดีขอรักแท้หน่อย โอ้ยทุนมาแล้วที่เหลือคือรักแท้คุณผู้ชมโอ้ยไม่มาเลยรักแท้ โอ้วาเลนไทน์นะเนี่ยคุณผู้ชมนะโอ้โหโบนัสป่ะโบนัสป่ะเฮ้ย โอ้วาเลนไทน์ไม่ให้ของขวัญซะหน่อยวะ โอ้วันเขารักกันนะเนี่ยผมรักฟาโรห์เนี่ยเอ้ยโอ้ ฟาโรห์ไม่รักผมเลย โอ้โหมาว่ะเอากำไรมา1,000นะคุณผู้ชมนะ ทุน500นะไอ้ทุน5,000นะ500อะไรล่ะโอ้โหมา A45 นะเมื่อกี้ โอ้โหวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ขอหน่อยไป โอ้โหวาเลนไทน์นะไม่ใช่เจนนุ่นโบเจนค่ะโบค่ะไม่ใช่นะ <laughs> วันวาเลนไทน์นะ14 กุมภานะ14 กุมภาวันวาเลนไทน์เนอะ ก็มาดิ มาดิขอหน่อยวาเลนไทน์ทั้งทีนะคุณผู้ชม โอ้ไม่ได้คุณผู้ชมดิฟาโลเฮ้ยโบนัสวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเอ้ยมันให้ว่ะเอ้ย โอ้ยมาสายกลางมา2 เท่าโอ้โหสายไม่น่าสายกลางเลยว่ะ คูณ2 11 ครั้งนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเคว่ะเฮ้ยเคมา300ว่ะมา คอน โอ้ยโอ้ยมาอยู่เฮ้ย โอ้ยเอาเรื่อง1,290โอ้ไม่อยากได้ถ้าได้คูณ4นะแจ่มเลยอ่ะ เป็นคูณ4 12 ครั้งก็ได้นะ โอ้ไม่มาอีกแล้ว เสียดายจัง โอ้มาเอ้ยเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่ก็เลยมานะก็มาอยู่นะ1,590นะคุณผู้ชมนะเฮ้ยยังไงยังไงเอ้ยไม่มาว่ะ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหหน้ายังสวยไม่มาอีกอ่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้วายมาเป็นแถบเลยนะ โอ้โหไม่ล่วงมามาแล้วนี่ไงตุบเต็บมันไม่มีตัวเชื่อมไปข้างหลังนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหยอดโบนัสชนะเมื่อกี้มา2,040นะคุณผู้ชมนะเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยโอ้พูดเป็นเล่นไป 8,800นะทุน 5,000นะเราได้มา 3,000แล้วนะ โอ้โหเกือบ 4,000นะคุณผู้ชมโอ้โหมา135ยังเดิมพันที่75นะคุณผู้ชมนะเลท1นะครับผมนะ เอาละเอาละเรื่อยๆกันไปเรื่อยๆมาเลียงเลียงเรื่อย มาหน่อยไปมาหน่อยไปโอ้โหเด้งอะไรมาทางขวาเมื่อกี้โอ้ยจะรั่ว เฮ้ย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 โอ้ย มาหน่อยวะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยลูๆโอ้ยไม่มาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อย เพิ่มคือขอเพิ่มอีกขอเพิ่มอีกไม่ได้หวังเยอะนะหวังไม่ได้หวังเยอะนะ <laughs> แต่ขอเยอะอีกนะแต่ขอเพิ่มอีกนะไม่ได้หวังเยอะนะแต่ขอเพิ่มอีก อ้าวมา225นะ โอ้โหดีใจเหมือนได้2,000โอ้ยขอได้เถอะขอได้เถอะโอ้ยวาเลนไทน์ทั้งทีขอปังๆหน่อยเร็ว เร็วโอ้ไม่มาว่ะ 8,000 แล้วคุณผู้ชมนะเหลือ 8,115 นะคุณผู้ชมนะ เดิมพันยังคงอยู่ที่75นะครับผมนะเลท1นะเลท1เท่าเดิมนะ ไม่ปรับเลทนะ มาสดๆกันตรงนี้แหละไม่ปรับเลทเลยวัดใจกันไปเลยซีรีส์ฟูมาละ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไปถึงมาเป็นอัศนีได้ไงวะเนี่ย ตลกบ้าบอจริงเชียวนะพี่บังเนี่ย ไม่ตายจะรั่ว เอา ไม่มาเลยเหรอไม่มาเลยเหรอโอ้ย ยังไงครับยังไงครับยังไงครับไม่มาว่ะเหลือ 7,000 แล้วจะลง 6,000 แล้วเฮ้ย 1,000เลยนะเฮ้ยโอ้โหมา225เอ้ย ยังไงยังไงเอ้ย โอ้มา300คุณผู้ชม โอ้โหจะรั่ว โอ้โห เอามาอีกมาอีกลูกๆอู้ไม่มา โอ้โหมันเฉียดไปเฉียดมานั่นแหละโอ้ขอเถอะขอเถอะ โอ้ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โห ทำไมไม่ได้นะทำไมไม่ได้เนาะจะลง 6,000 ของจริงแล้วเนี่ยเอาเพิ่มเดิมพันเป็น100ด้วยนะครับผมนะ เอ้ยกลัวมันไม่สะใจหรือไงครับเนี่ยบัง <laughs> จะกลัวทำไมจะกลัวทำไมมาให้สูตรสิวะเอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ 6,000 โอ้ 6,000 บัง ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะบังคุยกับตัวเองนะ <laughs> ใจดึงว่าอยากสุดใจดึงว่าอยากถอนนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอามา สุดก็สุดเอามา ยังไงโอ้โห นี่มันเอาเรื่องเว้ย มันเอาเรื่องไว้ไม่มาเลยนะไม่ได้เอาเรื่องแบบมานะมันไม่มาเลยเอาเรื่องเนี่ย <laughs> โอ้โห 5,000 นะ60นะคุณผู้ชมนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ถามจริง โอ้ถามจริงไม่ได้ถามปลอมเลยโอ้โห ยังไงครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหเราควรพอแค่นี้หรือไปต่อดีวะ โอ้โหมาขนาดนี้ก็ต้องไปต่อดีวะคุณผู้ชมนะ ถามใครไม่รู้ถามตัวเองคุยกับตัวเอง <laughs> โอ้โหไม่มาจริงเหรอเฮ้ย 5,000 แล้วนะจาก 8,000 นะทำไมกูไม่ถอนตั้งแต่ 8,000 วะ <laughs> โอ้โหฮาจริงๆนะนั่นแหละไม่เป็นไร เพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงได้เสียไม่เป็นไรหรอก ทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินใจก็พอแล้วนะ <laughs> อ้าวมา โอ้ยโอ้ยยังไงครับเนี่ยโอ้ยโบนัสมาเฮ้ยโบนัสยังไงครับผมรอคุณอยู่นี่ไงมาแล้ว โอ้โห โอ้โหทีเด็ด3เท่า16 ครั้งโอเค ถือว่าได้ ถือว่าได้เลย ถือว่าได้เลยถือว่าได้เลย ไม่ผิดเพี้ยนคุณผู้ชมไม่ผิดเพี้ยนขอให้ไม่ผิดเพี้ยน100นะเดิมพัน100นะขอหน่อยเถอะ โอ้โหอุ้ยเด็ดๆมาสักรอบนึงเถอะ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะไปมา โอ้ครั้งที่6คุณผู้ชมโอ้โห ครั้งที่7ยังไงโอ้ครั้งที่8ขอเถอะครั้งที่8โอ้โหเงียบกริบโอ้โหได้มา10ได้มา380โอ้โห เงียบกริบโอ้ยอีก6ครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนะโอ้โห จะถามจริงๆเธอไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบนัสซ้อนเปล่าซ้อนเปล่าเฮ้ยมันซ้อนว่ะเฮ้ยโบนัสซ้อนคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ยมาดีครับก็มาดีครับ32ครั้งคุณผู้ชมนะมาสิก็มาสิ เอาละเอาละได้ลุ้นกันเลยคุณผู้ชมโอ้โหได้ลุ้นกันแล้วไหลเลยโอ้ไหลเป็นท่อน้ำเลยคุณผู้ชมไหลเป็นน้ำเลยนะโอ้ย โอ้โหมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โห 4,000 5,000 6,000โอ้ 7,000โอ้ 7,280โอ้โห มาจริงว่ะมาจริงว่ะโอ้ขอบพระคุณวันวาเลนไทน์โอ้วาเลนไทน์ว่ะเฮ้ย วันวาเลนไทน์วาเลนไทน์วาเลนไทน์ <laughs> โอ้โหคุณไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอกตอนเนี้ย <laughs> ว่าผมลุ้นแค่ไหนนะคุณผู้ชมล่ะ โอ้มาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้ย 8,000 8,000โอ้ย 9,000โอ้ 9,080คุณผู้ชมโอ้แตกอย่างเยอะแตกอย่างยับเลยคุณผู้ชมโอ้มาแล้วกระทากับเคนะคุณผู้ชมนะโอ้โห 9,500 ป่ะ 9,500 โอ้โห 9,500 พอดีเลยคุณผู้ชมนะโอ้โห20ครั้งแล้วเหลืออีก12ครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ ก็มาดีครับก็มาดีครับเอ้ยเอ้ยอย่าว่าอย่าว่าอุ้ยนึกว่าจะมาอีกครั้งหนึ่ง มา10ครั้งสุดท้ายนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้ ไม่ลงมา เฮ้ยลุ้น ใจหายใจคว่ำกันหมดเลยใจหายใจคว่ำกันหมดเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โห25แล้วนะครั้งที่25มาต่อไปมาอีกสักหน่อยมา26 26แล้วโอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่แต่หมื่นปะแต่หมื่นปะ8 9อุ้ย20แต่หมื่น ก็ถือว่าแตกก็แล้วนะนิดนึง27 28นะคุณผู้ชมนะ29มา ยังไงยังไง อีก2ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมนะขึ้นหมื่นปะขึ้นหมื่นปะ โอ้โหไม่ขึ้นหรอคุณผู้ชมครั้งลองสุดท้ายนะ ปึ๊บ โอ้โหไม่มานะคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายนะครับผมนะ แล้วจะจบยังไงโอ้โหมาขึ้นหมื่นละโอเคสวยงามสุดยอดอารามแท้แลตะลึง ก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาทเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเค big win นะคุณผู้ชมนะแตกยับยับเนะแตกหมื่นนะ 11,080นะคุณผู้ชมนะโอ้โห 10,180นะคุณผู้ชมนะ rate 1เดิมพัน100นะจบที่เดิมพัน100เครดิตทั้งหมดจบ1,000 เอ้ย 14,400นะคุณผู้ชมนะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกระดิ่งแจ้งเตือนอยู่ข้างๆกดได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ